เอาละครับวันนี้เราจะมาซ่อม ไดคลิกนะครับ ตัวนี้ คือปัญหามีไฟเข้ามาที่ขั้วบวกตัวนี้ครับ แต่ไดไม่เกิดการหมุนก็เลยถอดออกมาจากตัวเครื่อง ตัวรถนะครับออกมาเป็นไดเปล่าๆเดี๋ยวจะลองจี้ตรงดูว่า มันติดไหมนะครับ นะครับขั้วนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับส่วนตัวกาวลงที่ตัวโครงได้เลย นะครับอันนี้ได ไม่หมุนนะครับไม่หมุน นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไดลูกหนึ่งมานะครับ ลูกที่เคย ถอดซ่อมเปลี่ยนถ่านไปแล้วนะครับแต่จะเป็นคนละรุ่น จะมาให้ลองดูวิธีนี้ว่ามันจะหมุนไหมนะครับอันนี้ก็ ลองไดนะครับลูกใหม่มานี่คือลูกเก่าที่ลองแล้วมันไม่ติดนะครับ ก็บวกเข้านี่ ลบก็จะต้องลงกาวที่ตัวของไดสตาร์ทนะครับเดี๋ยวจะลอง จี้เลย นี่ครับทำงานครับโอเค นะครับครับ หลังจากที่เราได้ทำการรื้อไดนะครับถอดน็อต2ตัว ออกมาแล้วเนี่ยก็ดูจากโครงข้างในครับ นะครับค่อนข้างที่จะมี เห็นไหมครับ คราบ เศษตะกันนะครับระหว่าง แปลงถ่านนะครับ เนี่ย นะครับ มีเขย่าเขย่าเห็นเศษผงอยู่นะครับค่อนข้างที่จะดำมากนะครับส่วนตัว ทุ่นตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำการถอดออกมาเช็คดูว่า มันช็อตกันหรือเปล่าขดลวดขาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูแปลงถ่าน นะครับแปลงถ่านของมัน นะครับเดี๋ยวจะลองใช้เครื่อง โวลต์มิเตอร์เป็นตัวจับ วัด ขดลวดแต่ละตัวแต่ละเส้นนะครับ ว่ามันเกิดการช็อตหรือการลัดวงจรหรือเปล่า นะครับ ระหว่างที่ทำการถอดตัวนี้ นะครับตัวทุ่นนะครับออกมาจากตัว โครงของมันแล้วนะครับผลปรากฏว่า แปลงถ่านครับมันหลุดออกมานะครับอยู่ในสภาพที่ เล็ก บางนะครับนี่ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับร่องรอยการสึกนะครับก็ นะครับลักษณะนี้ เหมือนจะหมดแล้วนะครับแปลงถ่านเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแปลงถ่านดูก่อน นะครับว่ามันใช้งานได้ไหมรอยสึกค่อนข้างสึกพอสมควร นะครับ นี่ นะครับถอดออกมาแล้วลักษณะเป็นนี้เลย นะครับ ทุ่นเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเช็คแล้ว ทุ่นไม่ขาดนะครับขดลวดไม่เกิดการลัดวงจรเนี่ยนะครับจะลองเปลี่ยน ตัว แปลงถ่านของตัวมันก่อนนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูหลังจากที่เมื่อวานนะครับถอดออกมาแล้ว เราจะทำการ เช็คทุ่นนะครับว่าทุ่นเราขาดไหมนะครับวิธีการเช็คผมตั้งไว้ นะครับที่เสียงลองแตะ กัน นะครับจะมีเสียงวิธีการเช็คครับ เราจะเช็คโดยจิ้มนะครับ จิ้มเทียร่องนะครับ โดยใช้ สายกาวนะครับ หรือสายไฟก็ได้จี้ไว้ขั้วหนึ่งแล้วก็ไล่ตามซี่ นะครับถ้าเกิดทุกซี่ จิ้มแล้ว มัน มีเสียงแสดงว่าทุ่นเราใช้ได้ครับ จี้เลย นะครับแสดงว่า ขดลวดสายไฟขดลวดตัวนี้ครับไม่ขาดนะครับถึงกันหมด นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยน ตัวแปลงถ่านนะครับเมื่อวานถอดมามันหลุดไป1ชิ้นนะครับก็ได้ทำการซื้ออะไหล่มาแล้วก็คือ ตัวนี้ครับจะใช้ของ สกูปปี้ไอนะครับแทนกันได้ นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน เมื่อเราเปลี่ยนแปลงถ่านนะครับเราจะลองเบื้องต้นก่อนว่าได้ทำงานไหมนะครับจากที่มันไม่ทำงานเลย นะครับบวก ขั้วบวกนะครับตัวนี้ นะครับสายนี้ อันนี้คือบวกแล้วก็จี้ลงกาวคือลบ จี้เลยจี้ตัวจี้บวกก่อน จี้ลบ ออก จี้ โอเคครับ เกิดทำงานแล้วนะครับไดเกิดการหมุนแล้ว นะครับแสดงว่าใช้ได้โอเคครับเดี๋ยวจะประกอบเข้ารถนะครับนะครับหลังจากใส่ฝาครอบนะครับ ใส่กระดิ่งสตาร์ทเรียบร้อยนะครับก็จะทำการเช็คเพื่อจะประกอบเครื่องสตาร์ทเลยครับว่าทำงานไหม ดับอีกทีครับ สตาร์ท โอเคครับแสดงว่าเรียบร้อยครับตัวนี้เปลี่ยนแปลงถ่านนะครับเช็คทุ่นก่อนว่าทุ่นไม่เกิดการขาดก็ทำการเช็คแปลงถ่านเปลี่ยนแปลงถ่านเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวประกอบรถคืน ลูกค้าครับ